เมื่อเร็วๆนี้วัดพระธรรมกายได้จัดกิจกรรมทอดกฐินสมทบวัดกัลยาณมิตรต่างประเทศ ณ วัดจันโกนซาบาจานีน เคนเดรีย วิหาร เมืองจิตตะกอง ประเทศบังคลาเทศ ซึ่งมีสมเด็จวนสิริมหาเถโรนะคะ สังฆนายกแห่งบังคลาเทศองค์ที่ 29 เป็นเจ้าอาวาส สำหรับการทอดกฐินสมทบในครั้งนี้ นำโดยพระมหาประพันธ์ จิรวังโส ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย พระศาสนารักขิตตมหิปาล เป็นตัวแทนวัดพระธรรมกาย สำหรับตัวแทนกล่าวคำถวายผ้ากฐิน พร้อมทั้งถวายผ้ากฐิน และปัจจัยไทยธรรมคือ กัลยาณมิตร ดร.มิถิลา โชดูรี และกัลยาณมิตรอนุธาบารัว บรรยากาศภายในงานเป็นไปด้วยความประทับใจนะคะ ซึ่งวัดจันโกนซาบาจานีน เคนเดรีย วิหาร มีกิจกรรมที่ทำร่วมกันในอนาคตกับวัดพระธรรมกายนะคะ ก็คือการสานต่อโครงการ World-PEC นะคะ และก็โครงการสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตรอีกด้วยค่ะ